หากเราเห็นความทุกข์เป็นศัตรู เมื่อรู้สึกเป็นทุกข์ เราก็คิดแต่จะหนี จะปล่อย จะละ จะวาง เราจึงพลาดโอกาสเรียนรู้ความจริงของการเกิดทุกข์ หากเรามีสติในการเห็นทุกข์ เราจะได้เห็นความเกิดดับของความรู้สึกเป็นทุกข์ และจะเข้าใจได้ว่าเราไม่สามารถบังคับความรู้สึกเป็นทุกข์ให้เกิดหรือดับได้เลย เพราะความรู้สึกเป็นทุกข์นั้นไม่ใช่ของเรา แต่เพราะมีเราเข้าไปหลงยึดเป็นเจ้าของ ความรู้สึกทุกข์จึงบีบคั้นจิต ทำให้เราขาดสติ ปล่อยให้จิตไหลไปตามความคิดและอารมณ์ จิตจึงไม่สามารถเป็นอิสระจากทุกข์ วิมุตติธรรม